สวัสดีค่ะ สืบเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะคะ ที่เราไปดูธุรกิจโรงแรมกันมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะพาไปดูธุรกิจนำเที่ยวกันบ้างนะคะว่า ผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวในช่วง ท่องเที่ยวแบบนี้นะคะเขามีภาระภาษีอย่างไรค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราลองมาสอบถามนะคะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจด้านการนำเที่ยวดูนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเทรนด์ของการท่องเที่ยวเนี่ยคนให้ความสนใจกับการท่องเที่ยวไปทางประเทศไหนมาก
อ๋อถ้าเป็นของเราก็จะเป็นฮ่องกงอะค่ะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะไปเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์เยอะค่ะ
ถามหน่อยค่ะว่าเทรนด์ในการท่องเที่ยวเนี่ยซบเซาดีขึ้นไหมเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอะ
อ๋อรู้สึกช่วงนี้จะดีขึ้นมาประมาณสัก อ่า50%ค่ะ เพราะส่วนใหญ่คนจะสนใจการท่องเที่ยวเยอะมากเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนกับรัฐบาลก็ช่วยโปรโมทเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะค่ะ
มีช่วงหนึ่งที่ช่วงท่องเที่ยวซบเซาไปค่ะช่วงนั้นกระทบกับธุรกิจมากไหมคะ
อ๋อกระทบเลยค่ะกระทบอย่างมากเลยค่ะ
สัปดาห์นี้ก็เป็นตอนที่ 2 ของภาระภาษีการท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้เราจะไปโฟกัสกันที่ ธุรกิจการนำเที่ยว ก็คือบริษัททัวร์ทั้งหลายนั่นเอง ผมเองเป็นคนหนึ่งที่นิยมเดินทางไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ แต่ส่วนใหญ่จะไปเมืองนอกมากกว่าเมืองไทย เทศกาลที่ไปปีหนึ่งก็สัก 2-3 ครั้ง อาจจะช่วงปีใหม่ ช่วงสงกรานต์ที่เป็น long weekend ประมาณนี้นะครับ ก็ไปแล้วแต่จุดที่จะไปส่วนใหญ่เมืองดังๆ ใหญ่ๆ มันก็เป็น attractive ที่เราจะไปอยู่แล้วนะครับฮ่องกง สิงคโปร์ ญี่ปุ่น ยุโรป หรือว่าอเมริกา อเมริกานี่ไปยากหน่อยนะครับ เดินทางทีก็ ตลอด เกือบ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เหนื่อยเมื่อยล้าไปทีก็ต้องแพ็กเกจเป็น 10 วันขึ้นไปโดยประมาณนั้น พูดถึงการท่องเที่ยวพวกนี้ วันนี้เราจะไปโฟกัสภาระภาษีของบริษัทนำเที่ยวต่างๆ ก็คงจะเน้นเรื่องของ บริษัทมากกว่านำเที่ยวเล็กๆที่เป็นบุคคลธรรมดา ถามภาระภาษีของกลุ่มบริษัทพวกนี้ก็มี 2-3 ตัวเหมือนธุรกิจทั่วไปนั่นแหละครับ ก็คือ corporate tax เรื่องของ withholding tax คือภาษีหน้าที่จ่าย แล้วก็ VAT ตัว corporate tax เองเนี่ยก็เก็บ 30% ของกำไรสุทธิ กำไรสุทธิก็เป็นรายได้หักรายจ่ายของเขา แต่ประเด็นของ corporate tax มันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือกรณีของ inbound tour นะครับ ก็คือเป็นการรับช่วงการนำเที่ยวจากบริษัทต่างประเทศ คือลูกค้าเนี่ยเป็นฝรั่งซื้อแพ็กเกจจากทัวร์ต่างประเทศ แล้วก็เขาส่งต่อให้เราช่วยดำเนินการนำเที่ยวในไทยตามโปรแกรมที่กำหนดไว้ ก็มีประเด็นว่าไอ้บริษัททัวร์ไทยเนี่ยเป็นผู้ทำการแทนตามมาตรา 76 ทวิหรือไม่ คือถ้าเป็นเนี่ยนะผลก็คือบริษัททัวร์ไทยจะต้องยื่นแบบ2ฉบับ ฉบับแรกคือรายได้ตัวเองคือบำเหน็จตัวแทนคือค่าคอมมิชชั่นคือค่าจ้าง นะฮะฉบับที่2ก็ถือว่าบริษัทต่างประเทศประกอบกิจการในประเทศไทย pass through ผู้ทำการแทน ผู้ทำแทนก็ต้องมีหน้าที่ยื่นแบบ แทนบริษัทต่างประเทศโดยคำนวณกำไรสุทธิจากการ operate ทัวร์ล็อตนี้ นะครับซึ่งก็เดชะบุญโชคดีที่สรรพากรตีความว่า กรณีนี้บริษัททัวร์ไทยไม่ใช่ผู้ทำการแทนตามมาตรา76ทวิแห่งประมวลรัษฎากรก็หลุดไป ประเด็นถัดมายังมีเรื่องของ ภาษีหักหน้าที่จ่ายกับเรื่อง VAT ซึ่งก็จะเป็นประเด็นเรื่องของฐานภาษี นะครับปกติถ้าเราสังเกตแพ็กเกจทัวร์เห็นได้ว่าเขา จะรวมค่าบริการท่องเที่ยวและตั๋วเครื่องบินที่พักอาหารทุกอย่าง นะรวมเป็นแพ็กเกจ นะครับไปญี่ปุ่นก็อาจจะ 5-6 หมื่น นะครับในนั้นก็รวมค่าใช้จ่ายต่างๆแต่ค่าบริการอาจจะนิดเดียว 4-5 พันก็มีประเด็นว่าฐานภาษี คือ ยอด 60,000 หรือ 5,000 นะครับก็ถ้ามองกันในมุมของข้อกฎหมายนะครับในมุมแพ่งพาณิชย์เนี่ยถือเป็นการรับจ้างทำของ นะรับจ้างทำของก็คือรวมเบ็ดเสร็จเป็นแพ็กเกจเพราะนั้นฐานของ VAT กับหน้าที่จ่ายก็คือ 60,000 นะครับ ทีนี้ ก็เป็นประเด็นครับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่บริษัททัวร์เขาชักกระเยอะมากับกรมสรรพากรมานานแต่กรมสรรพากร positioning ก็ค่อนข้างแน่นคือไม่ค่อยยอมหรอกครับก็ยืนแนวแบบนั้นแต่ก็เปิดช่องว่าคือถ้ากรณีของตั๋วเครื่องบินกับค่าเดินทางที่พักกับค่าอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ย ลูกทัวร์เป็นผู้ดำเนินการเองไม่เกี่ยวกับบริษัททัวร์ฐานก็จะเหลือ 5,000 ซึ่งทางปฏิบัติมันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ทางรัฐ จะมี การปรับปรุง แนวทางหรือให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีโดย เก็บภาษีจากฐานของค่าบริการอย่างเดียวก็จะช่วยให้บริษัททัวร์ทั้งหลาย happy กว่านี้แล้วก็มีส่วนส่งเสริมการท่องเที่ยวได้มากทีเดียวครับ